โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ากุณฑี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 199 ซอยรัชดาภิเษก 15 แขวงรัชดาภิเษก เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร ด้านหน้าโรงเรียนติดกับถนนรัชดาภิเษก ด้านหลังติดกับวัดกุณฑีรุทธาราม ก่อตั้งในปีพุทธศักราช 2501 ตามคำสั่งกระทรวงศึกษาธิการ โดยศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในขณะนั้น ปีพุทธศักราช 2519 วัดกุณฑีรุทธาราม โดยพระครูโอภาสธรรมโสภณ เจ้าอาวาส ร่วมกับคณะกรรมการวัด ซื้อที่ดิน ซึ่งเป็นที่ธรณีสงฆ์ มอบให้กรมสามัญศึกษา สร้างเป็นโรงเรียนกุณฑีรุทธารามวิทยาคม ต่อมาได้รับงบประมาณสร้างอาคารเรียนหลังแรก โดยมีคุณหญิงบุญเลื่อนเครือตาชู อธิบดีกรมสามัญศึกษา มาเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ วันที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ได้เข้าร่วมเครือข่ายโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า และเปลี่ยนชื่อสถานศึกษาเป็น โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ากุณฑี ตามประกาศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต 2 ถือเป็นโรงเรียนลำดับที่ 9 ในเครือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า ปัจจุบันมีอาคารเรียน 5 หลัง มีห้องปฏิบัติการ ห้องเรียน ห้องศูนย์วิชา และอื่น ๆ ที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างเต็มที่ โรงเรียนจึงเป็นสถานศึกษาของชุมชน ที่เสริมสร้างให้นักเรียนเป็นคนดี มีความรู้ มีสุขภาพแข็งแรง และสามารถใช้เทคโนโลยีร่วมกับวิถีความเป็นไทยได้อย่างมีความสุข บริหารโดย ดร.ธัญมัย แชล่มเขต ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ องค์อุปถัมภ์โรงเรียน พระครูโอภาสธรรมโสภณ อดีตเจ้าอาวาสวัดกุณฑีรุทธาราม พระราชปริยกิจ เจ้าอาวาสวัดพรหมวงศาราม พระครูอาทรกิจจานุกิจ เจ้าอาวาสวัดกุณฑีรุทธาราม พระพุทธศากยมุนีกุณฑีศรีชุมพล พระพุทธรูปประจำโรงเรียน ปรัชญาประจำโรงเรียน เป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม คำขวัญประจำโรงเรียน เป็นเลิศทางวิชาการ สืบสานงานอาชีพ จุดประทีปทางปัญญา พัฒนาทักษะการเรียนรู้ มุ่งสู่เป้าหมาย ผลงานและรางวัลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา ได้รับรางวัลที่สำคัญดังนี้ รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ SCQA รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน รางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับ 3 ดาว รางวัลสถานศึกษาพอเพียง และได้รับรางวัลในการประกวดโครงการทุจริตไม่มีกุณฑีโปร่งใส จากสำนักงานคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ผลงานและรางวัลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ได้รับรางวัลในการแข่งขัน Color Guard ระดับนานาชาติ และระดับชาติ มาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2557 ถึงปีพุทธศักราช 2565 ได้รับรางวัลในการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับชาติ ระดับภูมิภาค และระดับเขตพื้นที่การศึกษา เช่น รางวัลในการแข่งขันทักษะภาษาฝรั่งเศส ระดับภูมิภาค รางวัลเหรียญทองในการแข่งขัน Storytelling รางวัลเหรียญทองในการประกวดภาพยนตร์สั้น รางวัลเหรียญทองในการแข่งขันการท่องอาขยานทำนองเสนาะ รางวัลการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ รางวัลการแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ได้รับรางวัลในการแข่งขันด้านกีฬา เช่น ชนะเลิศในการแข่งขันฟุตบอล Pre-Engineering Cup 2020 ในปีการศึกษา 2565 ได้ดำเนินการเปิดห้องเรียนพิเศษ ให้สอดคล้องกับความสนใจและความถนัดของผู้เรียน ที่มีความสามารถพิเศษขึ้น 4 โครงการ ดังนี้ โครงการห้องเรียนภาษาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ LMS ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการห้องเรียนอังกฤษจีน CEP ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการห้องเรียนภาษาคณิตศาสตร์กฎหมาย LML ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โครงการห้องเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ MSC ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อเตรียมความพร้อมในการศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายและระดับอุดมศึกษา ให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถตามแผนการเรียนหรือสาขาที่นักเรียนมีความถนัดและความสนใจ กุณฑีคือสถานบ้านความรู้ เป็นที่อยู่สร้างคุณค่านักล่าฝัน เปิดโอกาสศาสตร์วิชามากอนันต์ จิตมุ่งมั่น ฝึกฝน ค้นตนเอง นักคณิต คิดไข ไร้ปัญหา นักภาษาฟังพูดอ่านสื่อสารเก่ง นักกีฬาฝึกจิตกายให้ยำเกรง ศิลปินวาดรำเพลงสุขฤทัย งานอาชีพธุรกิจคิดเลิศล้ำ สู่การมีงานทำนำสมัย ศึกษาต่อสู่มหาวิทยาลัย ตรงเป้าหมายศาสตร์กุณฑีที่ยั่งยืน